บรรจุหีบห่อต่างกันนี่น่าซื้อไหม
ต้องแพ็กเกจก็ต้องมาใช่
ถ้าต้องมาต้องสวยหน่อยแล้วก็ให้ดูดีหน่อยเนาะข้อความชัดเจนอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีอย.ถ้าเป็นอาหารน่าจะมีถ้าไม่มีคนที่จริงก็
อืม ไม่กล้า
มันอาจจะขวดเดียวกันนั่นแหละในข้างในน่ะ
อืม
แต่ถ้ามีอย.กับไม่มีอย.คนจะซื้ออะไร
เหมือนที่มีข่าวลูกชิ้นอะ
เออ
ลูกชิ้น <chuckles> มาหลายยี่ห้อเหลือเกิน
หลายยี่ห้อยังก็จะดูด้วยครับอย.ก็เรื่องสำคัญนะเพราะว่าแต่ก็ระวังอีกแล้วมันจะมีอย.หลายอย.นะ
ค่ะ ค่ะ
อย.ปลอมๆก็มีอีกเพราะฉะนั้นต้องดูด้วยว่าแหล่งที่ซื้อก็ต้องดูให้มัน
ใช่ค่ะ
ต้องระมัดระวังเพราะเดี๋ยวนี้ก็คนดีก็มากมายหรอกคนแต่ภาพรวมนะคนดีก็มากกว่าคนไม่ดีนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
แต่คนไม่ดีคนน้อยๆเดี๋ยวสร้างปัญหาเยอะเหลือเกิน
อืม
ก็เหมือนเด็กเห็นไหมเด็กวัยรุ่นน่ะ
ค่ะ
คนดีเยอะแยะเลยแต่คนไม่ดีนิดเดียวเองแต่ลงท้ายมาเหมือนกับมันอะไรปลาตัวเดียวเน่าทั้งตะกร้าวะ
ค่ะ ตายทั้งข้อง
เออทั้งข้องเพราะอะไรเพราะว่าเนี่ยเออนั่นแหละบางทีเราก็ต้องบางทีสังคมมันก็อย่างนี้แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับเราก็ต้องดูแลตัวเราเป็นเรื่องใหญ่ก่อน
เหม็นทั้งข้อง ค่ะ ใช่
อ่ะช่วงเนี้ย
มีอีกกระทรวงหนึ่งค่ะพี่นาย
นี่ กระทรวงอะไรเนาะของว่า
จะเป็นกระทรวงคมนาคมค่ะ
อืม
จะเป็นเกี่ยวกับแลนบริดจ์นะคะ โอกาสของไทยค่ะ แลนบริดจ์อภิมหาโปรเจกต์1ล้านล้านบาทค่ะ เปิดประตูสู่การค้านานาชาติค่ะหนึ่งในโครงการพัฒนาโครงการพื้นฐาน แล้วก็บริการด้านคมนาคมที่รัฐบาลเศรษฐาได้ให้ความสำคัญ แล้วก็พร้อมที่จะผลักดันให้เกิดขึ้นนะคะ เพื่อเชื่อมโยงสองท่าเรือค่ะ
อ่า
แบบไร้รอยต่อค่ะ
อืม
ก็เป็นท่าเรือชุมพรนะคะแหลมริ่วอำเภอหลังสวนค่ะให้เป็นท่าเรือน้ำลึกที่ทันสมัยเพื่อพัฒนาให้เป็นสะพานเศรษฐกิจเชื่อมฝั่งทะเลอันดามันและอ่าวไทยแล้วก็พัฒนาท่าเรือระนองค่ะแหลมอ่าวอ่างนะคะอำเภอราชกรูดค่ะให้เป็นท่าเรือสินค้าคอนเทนเนอร์แล้วก็เป็นประตูการค้าฝั่งอันดามันเชื่อมโยงระหว่างท่าเรือระนองกับท่าเรือกลุ่มประเทศแถบเอเชียใต้ค่ะตะวันออกกลางแอฟริกาแล้วก็พัฒนาทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองด้วยเป็นมอเตอร์เวย์รถไฟทางคู่ระยะทาง 90 กิโลเมตรจังหวัดชุมพรระนองค่ะ
ก็ถือว่าเป็นโครงการยิ่งใหญ่โครงการที่จะนำพาเรื่องของการ
อืม
คมนาคม
ใช่ค่ะ
พี่ว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นในเดี๋ยวนี้เพราะว่าใครๆก็อยากล่นระยะเวลาเนาะ
ใช่ อืม
เพราะดูในแผนที่แล้วมันโอ้โหมันไกลมากที่จะอ้อมไปอย่างนู้น
ใช่ค่ะ
พอตรงนี้มันเป็นสิ่งที่คิดว่าเป็นโครงการหนึ่งที่
ที่ดี
น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
อย่างน้อยก็จะได้ทั้งงาน
อืม
สร้างงานสร้างอาชีพ
ค่ะ
และตรงไหนก็ตามถ้ามีท่าเรือขนาดใหญ่นี่ข้อดีก็คือเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ
ยังคนที่เข้าไปมาเขาก็ต้องแวะใช่ไหมคนที่ไอเรือที่สัญจรไปมาเนี่ย
ใช่ค่ะ
ต้องแวะพักผ่อนต้องแวะซื้ออาหารการกินพักผ่อน
อืม
ท่องเที่ยวไปด้วยเพราะฉะนั้นก็เราก็จะมีรายได้ตรงนี้และได้สองด้านด้วยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ฝั่งทางนี้กับฝั่งทางโน้นทางซ้ายทางขวาทางอ่าวไทยทางอันดามันนี่ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีๆที่จะนำพาความเจริญมาสู่ประเทศชาติบ้านเรา
อืม ค่ะ
ก็อยากจะให้ที่จริงแล้วโครงการนี้ก็ ก็รอคอยเหมือนกันนะอยากเจอเหมือนกันเพราะว่า
อืม
ก่อนจะสวนี่สวแล้วเนี่ยอยากดูให้เห็นอยากเห็นอยากเห็นอยากไปดูอยากไปเที่ยวถ้าเดี๋ยวนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้การขนส่งถ้ามันใกล้มันก็จะลดค่าใช้จ่าย
อืม ค่ะ ค่ะ
สินค้าก็จะขายได้ราคาถูกลงถูกไหม
ค่ะ
แล้วก็ทำให้อย่างน้อยเงินตราก็จะตรงนี้เดินสะพัด
เดินสะพัด ค่ะ
มีรายได้จากภาษีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้เป็นรายการรอบบ้านเมืองหนองบัวเอาช่วงนี้ก็คงมีเพียงแค่ฟังเชิญรับฟังครับจากรายการรอบบ้านเมืองหนองบัว
ค่ะ บ้านเมืองหนองบัว